สวัสดีค่ะ วันนี้ Asia Book ก็จะมาแนะนำการ์ดเกมรุ่นใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งนำเข้ามานะคะ การ์ดเกมชุดนี้จะชื่อว่า Air Force 60 ที่เป็นการ์ดเกมสำหรับคนที่ชอบเล่นเกม หรือว่าชอบเครื่องบินในรูปแบบต่างๆ ก็คือ ชุดนี้นะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเล่นเนี่ย เราก็ต้องมารู้จักก่อนว่าส่วนประกอบของการ์ดชุดเนี่ยมีอะไรบ้าง งั้นเรามาเปิดกล่องกันดูดีกว่าค่ะ เริ่มแรกเลยเมื่อเราเปิดกล่องสิ่งแรกที่เราจะเห็นก็คือการ์ด 60 ใบ ซึ่งข้างหลังก็จะเป็นแบบเหมือนกันเลย ทีนี้เรามาดูด้านหน้า สิ่งหนึ่งต่อไปที่เราจะได้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Unit Guide ซึ่ง Unit Guide เนี่ยมันก็คือการ์ดที่จะบอกเราว่าในใบนี้ในการ์ดแต่ละใบประกอบด้วยข้อมูลอะไรบ้าง อันนี้นะคะเดี๋ยวเราวางเทียบให้ดู สิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือ รูปภาพของเครื่องบินแต่ละรุ่น ชื่อของเครื่องบินแล้วก็ข้อมูลจำเพาะ ซึ่งในส่วนของข้อมูลจำเพาะพวกนี้ที่มีตัวเลขอะค่ะ มันจะเป็นข้อมูลที่สามารถทำให้เราเอามาประชันพลังกับเพื่อนได้ว่าใครที่จะเป็นผู้ชนะ อันต่อมานะคะที่เป็นธงชาติ อันนี้ก็คือจะบอกเราว่าเครื่องบินรุ่นนี้รุ่นนี้ผลิตที่ประเทศไหน แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือหน้าที่ของเครื่องบินว่า เอ้ย เครื่องบินลำนี้ผลิตขึ้นมาเพื่ออะไรล่ะ ทีนี้เราจะมีทริคนิดนึง ตอนนี้เราก็เห็นใช่ไหมว่ามันจะมีการ์ดที่เป็นท้องฟ้ากลางวันกับท้องฟ้ากลางคืน เราจะบอกทริคว่าเมื่อไหร่ที่เราได้ท้องฟ้ากลางวันเนี่ยส่วนใหญ่มันจะสู้เพื่อนที่เป็นท้องฟ้ากลางคืนไม่ได้เพราะว่าพลังจะน้อยกว่า เมื่อเรารู้ทริคแบบนี้แล้ว งั้นเพื่อความเข้าใจเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ วิธีการเล่นแบบ2คนนะคะ เราก็จะแจกการ์ดกันคนละ3ใบ จากนั้นก็ให้เลือกว่าใครจะเป็นฝ่ายที่เริ่มลงก่อนตานี้ให้น้องโบลงก่อน
เลือก power 141,000 ค่ะ
Power 141,000 อย่างเงี้ย แต่ว่าในการ์ดที่เรามีน่ะ คือพลังอะ ไม่พอสู้ เพราะฉะนั้นเราก็จะลงใบที่พลังน้อยที่สุด Power 1360 อันนี้ก็คือฝ่ายเราจะแพ้ ก็คือใครที่ลงพลังมากกว่า ก็เก็บการ์ดนั้นไปได้เลย เราก็จั่วค่ะ คนละ1ใบ จากนั้นก็เริ่มตาใหม่ ฝ่ายที่ชนะจะได้เป็นคนลงก่อน
เลือก range 62
เลนส์ 19.75 แพ้ แล้วก็จั่ว โบเริ่ม
เลือก max speed 1976
Max Speed 359 จั่ว
Max Take Off 36,700
155,000 ชนะ ก็เก็บมา ก็คือเราจะเล่นกันจนกระทั่งเราได้จั่วไพ่ไปจนหมดกองแล้ว แล้วก็สุดท้ายเราก็จะมานับกันว่า ฝ่ายไหนที่สามารถเก็บการ์ดได้เยอะกว่า ฝ่ายนั้นก็จะเป็นคนชนะไป สำหรับการเล่นแบบ 3 คนขึ้นไป เราจะแจกการ์ด 5-10 ใบ ไม่มีการจั่วเพิ่ม จากนั้นก็แข่งแบบวัดพลัง เช่นเดียวกับการเล่นแบบ 2 คน ว่าใครมีค่าพลังสูงสุด ก็จะได้การ์ดทั้งหมดในรอบนั้นไป และจะได้เป็นผู้เล่นคนแรกในรอบถัดไป วนไปเรื่อยๆ เช่นนี้จนกระทั่งการ์ดในมือหมด การหาผู้ชนะในเกมนี้ก็คือ ใครที่เก็บการ์ดเพื่อนได้เยอะสุด ก็จะได้เป็นผู้ชนะในเกมนี้ไป
เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้สาธิตวิธีเล่นการ์ดเกมชุด Air Force 60 ไปแล้ว ใครที่สนใจการ์ดเกมแนวเครื่องบิน แนวความรู้แบบนี้ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ Asia Book ทุกสาขาหรือว่าไลน์เพลินก็ได้นะคะ แต่วันนี้ก็ต้องขอลากันไปแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ